สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการเที่ยวทางธรรมรายการที่คุณผู้ชมจะได้หลักธรรมจากการท่องเที่ยวค่ะวันนี้ส้มพาคุณผู้ชมมาที่วัดกลางบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะวัดนี้เป็นวัดที่มีความเก่าแก่เป็นอย่างมากเรียกได้ว่ามีอายุเทียบเท่ากับการสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เลยก็ว่าได้ค่ะและวัดนี้เป็นวัดที่มีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆรวมถึงคนส่วนใหญ่ที่มาวัดนี้นะคะคุณผู้ชมก็มักจะมากราบขอพรหลวงพ่อสมหวังกันซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะสมหวังตามที่ขอพรกันกลับไปแทบจะทุกคนเลยเดี๋ยววันนี้ส้มจะพาคุณผู้ชมมาขอพรหลวงพ่อสมหวังด้วยเช่นกันค่ะ และเช่นเคยค่ะคุณผู้ชมทุกสัปดาห์เรามีวัตถุมงคลมามอบให้กับแฟนๆรายการค่ะซึ่งสัปดาห์นี้นะคะวัตถุมงคลที่เราจะมอบให้กับคุณผู้ชมนั้นก็คือค่ะคุณผู้ชมก็จะประกอบไปด้วยหลวงพ่อสมหวังนะคะที่เป็นพระผงแล้วก็เป็นเนื้อสำริดรวมถึงมีแผ่นทองหลวงพ่อสมหวังด้วยและที่สำคัญค่ะยังมีสติกเกอร์ขอให้สมหวังด้วยนะคะจะมอบให้กับคุณผู้ชมที่ตอบคำถามของเราถูกค่ะซึ่งสัปดาห์นี้คำถามที่เราจะถามคุณผู้ชมนั้นเราจะถามคุณผู้ชมว่า หลวงพ่อสมหวังเป็นพระพุทธรูปปางอะไรและมีขนาดความสูงเท่าไหร่ค่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะหลวงพ่อสมหวังเป็นพระพุทธรูปปางอะไรและมีขนาดความสูงเท่าไหร่ถ้าคุณผู้ชมทราบคำตอบแล้วพิมพ์คำตอบเข้ามาเลยนะคะที่ช่องคอมเมนต์ทาง Facebook Live TV5HD ONLINE ค่ะเข้าไปที่รายการเที่ยวทางธรรมซึ่งกำลังออนไลน์พร้อมกับทางโทรทัศน์อยู่ในขณะนี้เลยคุณผู้ชมที่ตอบถูกสามท่านแรกนะคะจะได้รับวัตถุมงคลจากทางรายการ ท่านละหนึ่งชุดนี้เลยค่ะคุณผู้ชมส่วนคุณผู้ชมที่ตอบคำถามของเราถูกแต่ว่าทางรายการไม่สามารถที่จะติดต่อคุณผู้ชมได้ขออนุญาตให้สิทธิ์กับผู้ที่ตอบถูกเป็นท่านถัดไปค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วงเที่ยวทางธรรมนะคะ วันนี้เรามีวิทยากรพิเศษเลยนะคะ ที่จะพาเราชมวัดกลางบางพระแห่งนี้อยู่กับส้มตรงนี้แล้วค่ะ ต้องขอต้อนรับนะคะ คุณสหวัฒน์ปิ่นมงคลหรือว่าพี่ต้นนั่นเอง สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยอยากให้พี่ต้นเล่าประวัติของวัดให้ฟังหน่อยเพราะว่าทราบมาว่าวัดนี้เนี่ยเก่าแก่มากขนาดเทียบเท่ากับกรุงรัตนโกสินทร์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ก็วัดนี้นะครับก็ ประวัติที่เคยเล่ากันสืบสืบต่อกันมาก็คือตั้งแต่ต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเมื่อสมัยปลายกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยตอนที่
โอ้โห
กรุงแตก ก็จะมีคนกลุ่มหนึ่ง นะครับที่เอา อพยพมานะครับแล้วก็นำพระพุทธรูปมาหนึ่งองค์พร้อมด้วยต้นโพก็ล่องมาจากทางแม่น้ำท่าจีน
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับแล้วมาถึง ถึงปากคลองบางพระนะครับซึ่งจะเลี้ยวเข้ามาใน ทางวัดกลางเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
เกิดพายุใหญ่แล้วทีนี้เขาก็เลี้ยวเรือเข้ามาเพื่อหลบพายุนี้เรือมาล่มตรงบริเวณนี้
อืม อ๋อ
นะครับก็เลย ตั้งขึ้นว่าวัดวัดกลางบางพระตั้งตรงนี้ขึ้นมานะครับ
ค่ะ ตอนนี้ทราบมาว่าที่เราอยู่ตรงเนี้ยคือเป็นพระอุโบสถแต่ว่าเป็นหลังใหม่
หลังใหม่ครับ
ค่ะ
ก็หลังเดิมจะเป็นหลังที่เล็กอยู่ทางด้านด้านเขาเรียกว่าขวามือพุทธรูปด้านล่างเพราะว่าหลังนั้นจะเป็นหลังตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่ต้นตั้งแต่สร้างวัดมาเลยก็สองร้อยสี่สิบกว่าปีมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับ และพระอุโบสถหลังนั้นเล็กนะครับการทำเขาเรียกว่าสังฆกรรมของของพระพระสงฆ์มัน
ของพระสงฆ์
มันไม่ไม่พอเพียงบางทีมันเล็กเกินไปก็เลย ท่านอดีตท่านเจ้าวาดนะครับหลวงพ่อพุธสุนทโลก็ดำริจะสร้าง
ค่ะ อกที่นี่ขึ้น
โบสถ์คือองค์ใหญ่ให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม นะครับเพื่อให้เพียงพอ
อืม ค่ะ
ก็มาสร้างเสร็จในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบสี่
โอ้ยไม่นานนี่เอง
ได้วิสงครามสีมาครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้วิสงครามสีมาแล้วก็มา กรุงสีมาฝังนิมิตปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
แล้วก็สร้างโบสถ์หลังนี้ได้โบสถ์หลังนี้ขึ้นมา
ค่ะ อืม ปัจจุบันนี้เจ้าอาวาสท่านมีนามว่าอะไรคะ
ท่านพระครูศรีสุตากรเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันหลังจากที่หลวงพ่อพุธมรณภาพเมื่อปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืม ค่ะ
ก็ได้แต่งตั้งนะครับท่านพระครูศรีสุตากรเป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ค่ะตอนนี้เนี่ยทั้งพระอุโบสถองค์ใหม่องค์หลังเก่าเนี่ยก็คือใช้ทำสังฆกรรมทั้งคู่
ใช่ครับแต่แต่หลักๆแล้วเนี่ยถ้าจะเป็นงานบวชงานอะไรก็จะเป็นที่
ที่นี่
พระอุโบสถหลังใหม่นะครับหลังเก่านี้จะให้เปิดให้สาธารณชนที่มาไหว้พระปกติครับในโบสถ์หลังเก่า
ค่ะ
นะครับจะมีหลวงพ่อสมพระทับทิมองค์จำลองอยู่ด้านล่าง
ค่ะ อ๋อ
โบสถ์นี้ด้านด้านบนนี้จะปิดไอจะเปิดในวาระสำคัญสำคัญเท่านั้น
วิแสดงว่าคุณผู้ชมวันนี้เราโชคดีทีมงานโชคดีเพราะว่าปกติพระอุโบสถหลังนี้ไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามา
ก็ถือว่าใช่ครับ ไม่ได้เปิดให้ใช่ครับจะเป็นวาระสำคัญนอกจาก
แต่ว่าหลังเก่า
มีงานบวช
อืมค่ะ ก่อนที่จะพูดถึงพระประธาน ภายในพระอุโบสถแห่งนี้เนี่ยมีภาพจิตรกรรมที่มีความสวยงามเหมือนกัน เป็นภาพเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
ก็อันนี้เป็นเกี่ยวกับทศชาติของก่อนที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะตรัสรู้นะครับ
อ๋อ
เป็นชาติต่างๆนะครับชาติที่หนึ่งนะฮะ
ค่ะ เรียงมาเลย
ครับ
เต แล้วก็ชะ อ๋อ เตชะสุเนมะ
ใช่
ภูจนาวิเว
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เป็น
ก็มี
ชาติสุดท้ายก่อนที่จะตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ค่ะ โอ้โห มีความงดงามมากๆเลย เอาเป็นว่าคุณผู้ชม แต่ว่าเนี่ยเราพูดถึงพระประธานภายในพระอุโบสถหลายรอบแล้ว ต้องให้พี่ต้นเล่าให้ฟังแล้วล่ะค่ะว่าหลวงพ่อทับทิมองค์นี้มีประวัติความเป็นมาอย่างไรอย่างที่ตอนแรกที่เล่า
ก็หลวงพ่อทับทิมนะครับตอนนี้เป็นประธานพระประธานในโบสถ์
ค่ะองค์จริงนี่คือองค์จริงเลย
นะครับเป็น องค์จริงครับ
ค่ะ
ก็มีอายุตอนนี้ก็สองร้อยสี่สิบเอ็ดปีแล้ว
โอ้โห
ถือว่าสองร้อยสี่สิบเอ็ดปีนะครับก็
ค่ะ
พูดง่ายๆว่า อยู่คู่กับกรุงรัตนโกสินทร์มาเลย
ค่ะ อยู่คู่กับวัดเลยด้วย
นะครับ ใช่ครับอยู่คู่กับวัดมาตั้งแต่ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นเป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับแล้วก็เป็นเป็นเป็นพระที่ ประชาชนนะครับในตำบลบางพระตำบลใกล้เคียงเนี่ยมากราบไหว้บูชากันตลอด และโบสถ์หลังนี้มีความสำคัญอย่างคือ ใต้โบสถ์เรามีพิธีลอดโบสถ์
ค่ะ อ๋อ
เพื่อความศักดิ์เพื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลของคนที่
ค่ะ
ชอบมาแก้ดวงเพื่อมีมีปัญหาเกี่ยวกับอะไรพวกนี้ครับ
อืม
ก็จะมาลอดโบสถ์สะเดาะเคราะห์ด้านล่างใต้ใต้โบสถ์นี้
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าด้านโบสถ์
จะเปิดทุกวันอาทิตย์
อ๋อ เปิดทุกวันอาทิตย์ลอดใต้โบสถ์คุณผู้ชมสามารถมาได้ทุกวันอาทิตย์แต่ว่าถ้าในโบสถ์เนี้ย
ใช่ครับวันธรรมดา ใช่ครับ
เฉพาะวันสำคัญสำคัญ
วันสำคัญสำคัญเท่านั้น
ค่ะ แต่คุณผู้ชมนะคะ อยากจะมากราบหลวงพ่อทับทิมในพระอุโบสถหลังใหญ่เนี่ย หลังใหม่เนี่ยอาจจะไม่ได้ แต่ว่าก็มีองค์จำลอง
มีองค์จำลองที่หลังเล็กด้านล่างครับ
อืม ค่ะ โหย คุณผู้ชม วันนี้ก็ได้ทราบถึงประวัตินะคะของวัด ได้มากราบพระประธานของวัด แต่ว่าถ้ามาถึงวัดกลางบางพระ ถ้าเราจะไม่ไปขอพรจากหลวงพ่อสมหวังเนี่ย ก็เรียกได้ว่าเราคงมาไม่ถึงวัดกลางบางพระ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคงจะต้องรบกวนพี่ต้นพาไปกราบขอพรหลวงพ่อสมหวังกันหน่อยค่ะ
ได้ครับก็ เป็นสืบเนื่องจากหลวงพ่อทับทิมเหมือนกันนะครับ
อ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันต่อในเรื่องของหลวงพ่อสมหวังค่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังต่อครับ
ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ และตอนนี้นะคะ พี่ต้นพาเรามาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์หลวงพ่อสมหวังองค์ใหญ่แล้วค่ะพี่ต้นค่ะ
ครับ
หลวงพ่อองค์นี้เนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะ สร้างตอนไหนคะ
ก็ หลวงพ่อสมหวังนะครับ
ค่ะ
เดิมชื่อหลวงพ่อใหญ่
ค่ะไม่ได้ชื่อหลวงพ่อสมหวัง
ต้องบอกเดิม ใช่ครับ
อ๋อ
เป็นพระที่สร้างโดยนิมิตของหลวงพ่อพุธอดีตท่านเจ้าวาดนะครับได้นิมิตว่ามีเทวดานะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มาบอกให้ท่านได้สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ไว้ใจกลางชุมชนตำบลบางพระเพื่อให้ได้ให้สาธุชนนะครับได้มากราบไหว้เคารพบูชากันนะครับ
ค่ะ อืม
ก็นิมิตนี้เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า
อ๋อ
หลวงพ่อพุธก็เลยถือวันนี้เป็นวันที่เริ่มที่จะสถาปนาหลวงพ่อขึ้นมานะครับก็ได้
เริ่มสร้าง ค่ะ
รวบรวมคุยกับ เขาเรียกว่ากรรมการแล้วก็ คนในตำบลชุมชนนะครับว่าจะสร้างนี้มาก็เลยสร้างขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช้เวลาในการสร้างนานไหมคะ
ก็ประมาณหลายปีประมาณสองพันถึงสองพันห้าร้อยประมาณสามปีครับ
โอ้โฮ ค่ะ
แล้วก็สร้าง สร้างขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็ข้างในองค์หลวงพ่อเนี่ยก็จะบรรจุนะครับพระพุทธรูปที่หลวงพ่อพุธได้สะสมไว้นะครับ
อืม
ในจากที่ต่างๆตั้งแต่ท่านไปธุดงค์มานะไว้ที่องค์หลวงพ่อด้วย
ค่ะ
นะครับ
ในองค์หลวงพ่อสมหวังมีพระพุทธรูปองค์เล็กๆใส่บรรจุไว้ด้วย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้โฮ
ก็ถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์หนึ่ง
ศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ จริงๆพี่ต้นขาพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยหลวงพ่อสมหวังเนี่ยท่านทำเป็นเป็นปางอะไรคะ
เป็นปางมารวิชัย
ปางมารวิชัยแปลว่าชนะมาร
ใช่ ชนะมารแต่ถ้าคือเรียกว่าปานมารวิชัยเนี่ยแสดงว่ามารชนะเราแต่เนี่ยปานมารละวิชัยเนี่ยเราชนะมารนะครับ
อ๋อ แปลว่ามารชนะ อา ค่ะ ค่ะ อ่า คุณผู้ชมต้องเรียกให้ถูกนะคะว่าเป็นปางมารวิชัย ถึงจะแปลว่าชนะมารนะคะไม่ใช่มารวิชัยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วหลวงพ่อองค์เนี้ยท่านมีขนาดความสูงเท่าไหร่คะ
ก็ ความสูงของหลวงพ่อนะครับสามสิบเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตร
ค่ะ
หน้าตักกว้างสิบห้าเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตรครับ
อา อย่างที่ถามคุณผู้ชมไปในช่วงต้นรายการนะคะว่าพระพุทธรูปองค์นี้หรือว่าหลวงพ่อสมหวังเนี่ยเป็นปางอะไรก็คือปางมารวิชัยนั่นเอง แล้วก็ขนาดความสูงเนี่ยก็คือสามสิบ
สามสิบเมตรสามสิบเก้าเซนติเมตร
สามสิบเมตรสามสิบเก้า เซนติเมตรนั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
ตรงนี้เนี่ยหลวงพ่อเนี่ยที่ได้ชื่อว่าหลวงพ่อสมหวังเป็นเพราะว่า
ก็เนื่องจากว่าหลังจากที่สร้างมาแล้วก็มีคนมากราบไหว้เรื่อยๆนะครับแล้วก็
ค่ะ
ก็ตามนิสัยของคนไทยเราก็คือมาก็มาขอพรมาบนบานศาลกล่าวอะไรครับ
ชอบขอพร ค่ะ ค่ะ
แล้วประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจน คนได้ขนานนามว่าเป็นหลวงพ่อสมหวังก็ตั้งแต่แบบนั้นมาก็
ค่ะ
เราก็ขนานนามท่านว่าองค์พ่อสมหวังมาตลอดนะครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่คนเขาจะมาขอพรเรื่องอะไรกันคะพี่ต้น
ก็ จริงๆก็ได้เกือบทุกเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานนะครับเรื่องการงานเรื่องหนี้สินเรื่อง
ค่ะ ค่ะ
ขายที่อะไรพวกนี้ครับก็ได้เกือบ
ความรักได้ไหมคะ ความรัก
ก็เคยมีเคยมีเคยมี
ได้หมด ค่ะ
ต้องบอกเคยมีถ้าบอกไม่มีก็ไม่ได้
ค่ะ อ้อ
ก็เคยมีครับ
และส่วนใหญ่ก็คือสมหวังตามที่ขอ
ส่วนใหญ่ก็จะสมหวังนะครับแล้วก็นำของมาแก้บนทุกๆวันจะมีของมาแก้บนก็ประมาณถ้าเกิดเป็นร้อยร้อยท่านที่มาแก้บน
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ของแก้บนเนี่ยบางคนมาถามว่าเฮ้ยจะต้องเอาอะไรมาแก้บนถึงจะถึงได้สมหวังต้องบอกว่าว่า
ค่ะ
เอาที่เราสามารถ นะครับเราหามาถวายหลวงพ่อได้ไม่ต้องไปบนในสิ่งที่แบบมันยากในการที่เราจะหามาแก้บนได้
ทำได้ อืม ค่ะ และมีสิ่งที่หลวงพ่อท่านชอบไหมล่ะคะว่าปกติถ้าท่านมักจะชอบอะไร
ก็ จริงๆนะมัน มันก็ไม่ไม่ไม่มีที่หลวงพ่อท่านชอบเลยเป็นพิเศษแต่ว่า
ค่ะ
เอาที่หาง่ายก็เอาไปจากตรงนั้น
อืม ที่เราสะดวกนั่นเอง
ใช่ครับ
ทีนี้เนี่ยสำคัญเลยค่ะพี่ต้น คือคนเนี่ยถ้าเกิดว่ามาขอพรหลวงพ่อสมหวังเนี่ยเขาต้องมีวิธีการไหว้คาถาสวด คือทำยังไงถึงจะสวดแล้วแบบได้สมหวังอย่างที่เราขอคะ
ครับ ก็ส่วนใหญ่เลยนะครับก็มาเอาดอกไม้ธูปเทียนนะครับขึ้นไปกราบสักการะหลวงพ่อข้างบน
ค่ะ ค่ะ
ข้างบนจะมีคำบูชาหลวงพ่อใช่ครับมีบันไดขึ้นไปอีกมีคำบูชาหลวงพ่อด้านบน
มีบันไดขึ้นไปอีก ค่ะ ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีคำขอพรนะครับมีคำขอพรเป็นแผ่น
อืม ค่ะ
เล็กๆอ่านตามนั้นได้เลยและขอพรตามนั้นได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็วิธีการขึ้นไปก็คือเอาดอกไม้ธูปเทียนแล้วก็จะมีสมหวัง
ค่ะ ค่ะ สมหวังก็คือ ก็คือ
เดิมเนี่ยเขาเรียกว่าแห้วแต่ปัจจุบันเนี้ยเรียกว่าสมหวังเอาสมหวังขึ้นไปถวายหลวงพ่อด้านบนนะครับแล้วบางคนเนี่ยที่ไม่เคยมาก็จะเอาแผ่นแผ่นดวงพิชัยสงครามเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดเราฝากดวงกับหลวงพ่อนะครับแล้วก็ทำการขอพรจากด้านบนได้เลย
ผลไม้ <laughs> อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวจะต้องรบกวนพี่ต้นพาขึ้นไปข้างบนนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตไป
ได้ครับ เอาดอกไม้ธูปเทียนได้เลย
อ่า ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวเราตามขึ้นไปข้างบนกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาปิดทององค์พระกันนะคะ มีคนแนะนำว่าให้ปิดที่ที่ท้องของพระพุทธรูป เนื่องจากว่าจะได้ทำให้คนที่ปิดเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะ ปิดตรงสะดือเลยค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวส้มจะขึ้นไปปิดทองที่หน้าตักพระนะคะ แล้วก็จะเอาแผ่นดวงนี้นะคะ ไปใส่ในช่องด้วยเพื่อเป็นการฝากดวงกับหลวงพ่อสมหวังค่ะ ปึ๊บ ครู่นะคะที่เราได้ไปขอพรจากหลวงพ่อสมหวังข้างบนแล้วนะคะ ท่านก็จะประทานพรให้กับเราแล้ว แต่ว่าจุดต่อไปที่สำคัญก็คือจุดที่ส้มนั่งอยู่นี้เป็นจุดที่เรียกได้ว่าจุดรับพรค่ะ ซึ่งก็ถ้าเรามารับพรตรงนี้แล้วก็จะเรียกว่าเสร็จสิ้นกระบวนการตามพิธีที่หลวงพ่อท่านได้ประทานให้เราค่ะ เดี๋ยวตอนนี้ส้มจะมารับพรจากหลวงพ่อสมหวังกันก่อนค่ะ และจุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญมากๆของวัดนี้เลยทีเดียวพี่ต้นบอกหน่อยค่ะว่าตรงนี้คือ
ใช่ครับ คือจุดนี้เป็นจุดเรียกว่าสังขารหลวงพ่อพุธเป็นอดีตท่านเจ้าวาดเป็นพระผู้สร้างและสถาปนาองค์หลวงพ่อสมหวังขึ้นมานะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
หลวงพ่อพุธนะครับก็เป็นเกจิอาจารย์ยุคค่อนข้างจะเก่าแก่พอสมควรนะ <laughs> เพราะว่าตั้งแต่สมัยหลวงพ่อเปิ่นยุคเดียวกับหลวงพ่อเปิ่น
ค่ะ อืม
แต่ว่าหลวงพ่อเปิ่นจะเป็นอีกทางหนึ่งหลวงพ่อพุธจะเป็นด้านเมตตามหานิยมเกี่ยวกับการค้าขาย
อ๋อ ค่ะ
ฉะนั้นลูกศิษย์สมัยก่อนหลวงพ่อพุธนะครับก็จะเป็นสายทางทุกการค้าหลวงพ่อพุธก็จะเป็นลูกศิษย์ของพ่อน้อยวศรีสะทอง
อืม
นะครับหลวงพ่อเพิ่มวัดกลางบางแก้ว
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นมีวัตถุมงคลหลายๆหลายชิ้นที่มีชื่อชื่อเสียงอยู่นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นเป็นพระผู้สถาปนาองค์หลวงพ่อสมหวังนะครับโดยใช้วิชาจตุรธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ
อืม
ฉะนั้นจะเห็นว่าหลวงพ่อสมหวังนะครับหลวงพ่อพุธจะไม่ให้มีหลังคาหรืออะไร
ก็คือให้เปิดรับ
กันเลยเปิดรับเต็มที่เลยคือรับธาตุไฟก็คือแดด
ค่ะ
ลมฝนนะครับแล้วก็สร้างมาจากมวลดินนะครับมีจุลภาพทั้งสี่ครบนะครับเป็นวิชาที่ท่านได้ร่ำเรียนมาโดยการพืชไปธุดงค์แล้วก็ร่ำเรียนภาษีวิชาอันนี้มานะครับ
อืมโอ้โหครบเลย ค่ะ อืมท่านมรณภาพในปีไหนคะ
อ่าสองพัน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อืมสี่สิบสองก็ยี่สิบกว่าปี
ใช่สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ค่ะแต่ว่าคนก็ยังคงมาที่วัดนี้
เข้ามากราบนะครับสังขารท่านไม่เน่าไม่เปื่อยก็คนจะมากราบไหว้อยู่เรื่อยๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ และมีคาถาที่บูชาหลวงพ่อไหมคะ
มีครับก็จะมีคาถาอยู่ด้านหน้านะครับอิติสุขโตสิมิตานะครับ
อ๋อ ก็อ่านให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงดีกว่า อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะ
สุโตโม
สุนทโร อาจาริโยจะมหาลาโภสัพพะสุขขัง จะมหาลาภังสัพพะโภคังสัพพะทนังพระวันตุเม นี่เป็นคาถาบูชาหลวงพ่อพุธนั่นเองค่ะ
ใช่ครับเป็น บูชาหลวงพ่อพุธครับ
ค่ะ ยังไงคุณผู้ชมนะคะ ที่มาที่วัดกลางบางพระแล้ว ไหว้ทุกจุดแล้วจุดสำคัญที่ต้องมาเลยเรียกได้ว่าไม่มาไม่ได้เลยก็คือมากราบ
ใช่ครับก็คือมาขอพรด้านเมตตามหานิยมนะครับอยากค้าขายดีนะครับอยากมีคนเมตตามหานิยมก็คือเหมือนว่าอยู่ไปไหนก็มีแต่คนรักคนเมตตานะครับก็มาขอพรจากท่านได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ นักเมตตาด้วยค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าช่วงนี้เนี่ยต้องขอบคุณพี่ต้นก่อนเลยค่ะแต่ว่าช่วงหน้าความน่าสนใจของเรายังไม่หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มีโอกาสไปสนทนาธรรมค่ะกับหลวงพ่อนะคะท่านเจ้าอาวาสนะคะของวัดกลางบางพระแห่งนี้เป็นเรื่องของการเข้าสู่ช่วงวันเข้าพรรษาอย่างไรให้ใจสุขเดี๋ยวเรามาติดตามกันในช่วงหน้าช่วง
ใช่ครับ ครับผมครับ
Talk to ธรรมค่ะ คุณผู้ชมค่ะช่วง Talk to ธรรมในวันนี้เราได้รับความเมตตาเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะคะจากพระครูศรีสุตากรค่ะเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระจังหวัดนครปฐมให้เราได้มาสนทนาธรรมกับท่านในวันนี้ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรโยม
หลวงพ่อค่ะก็เป็นช่วงของวันเข้าพรรษาวันนี้ก็เลยเป็นหัวข้อสนทนาธรรมเกี่ยวกับเรื่องของวันเข้าพรรษาค่ะในช่วงเข้าพรรษานี้จะทำอย่างไรให้เราอยู่ในช่วงวันเข้าพรรษาด้วยใจที่เป็นความสุขอะค่ะ
เจริญพร ขอเจริญพร เจริญพรศรัทธาสาธุชน ผู้มีความเคารพนับถือ ในพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทุกท่านทุกคน หลักธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนาที่มีความสำคัญในการใช้ชีวิตประจำวันและช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่จะมาถึง ซึ่งสามารถที่จะนำไปประพฤติปฏิบัติ ในสภาพของสังคมปัจจุบัน ให้มีความสุข ความเจริญ ความสำเร็จที่ยั่งยืน ก็น่าจะเป็นหลักของไตรสิกขา นั่นก็คือหลักของศีล สมาธิ และปัญญา ซึ่งเป็นกระบวนการในข้อประพฤติปฏิบัติของมนุษย์ทั้งหลาย ความสามัญสำนึกในการรับผิดชอบร่วมกันในกระบวนการการใช้ชีวิตในทางสังคม ศีลจะเป็นเครื่องร้อยลัด ทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูด ให้มีสภาพ เป็นปกติในเรื่องของกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม เพราะฉะนั้น เมื่อสามารถปฏิบัติได้เช่นนี้ ความปกติสุขก็ย่อมเกิดขึ้น กระบวนการต่อไปนั่นก็คือหลักของสมาธิ คือการรักษาใจมั่น รักษาใจมั่นต่อการทำหน้าที่ของความเป็นชาวพุทธ ในการยึดถือปฏิบัติ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ตามหัวข้อหลักธรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหลักพรหมวิหารธรรม หลัก สติสัมปชัญญะ ซึ่งถือว่าเป็นธรรมที่มีอุปการะสูงสุดในทางพระพุทธศาสนา อย่างนี้เป็นต้น ก็จะสามารถที่จะนำความสุข ความเจริญ ความสำเร็จในชีวิต เข้ามาสู่ตน โดยเฉพาะพุทธมามกชนผู้นับถือพระพุทธศาสนา ต่อไปคือปัญญา คือการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุมีผลตามกระบวนการ ตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติ ตามหลักธรรมะต่างๆ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสไว้แล้วดีนั้น นี้คือ หลักตัวเหตุตัวผล และกระบวนการสำคัญที่จะสามารถ นำ ให้ไปสู่ความสุข ความสำเร็จในชีวิต ตามกระบวนการความยั่งยืนต่อไป นั่นก็คือหลักของปัญญา คือการพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุมีผล ก็สามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ เจริญพร
หลวงพ่อคะหนูอยากให้หลวงพ่อให้ข้อคิดคติธรรมกับชาวพุทธในการดำเนินชีวิตในทุกๆวันหน่อยค่ะ เพราะว่าบางคนอาจจะทำบุญแค่เฉพาะช่วงเข้าพรรษาสามเดือน แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถดำเนินชีวิต ในทางที่ดีได้ตลอดทั้งปีเลยเนี่ยเราควรจะใช้หลักธรรมใดคะ
ขอเจริญพร ในส่วนของวัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวัง ได้มีโครงการกิจกรรม กิจการต่างๆ โดยเฉพาะงานสาธารณสงเคราะห์ สิบเอ็ด โครงการ ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน นั่นก็คือกระบวนการของการทำวัดให้เป็นที่พึ่งของประชาชน เรียกว่าการใช้วิธีกรรม แบบโบราณก็คือการ ทำวัดให้เป็นที่พึ่งของประชาชน ซึ่งประชาชน หาทางออกไม่ได้ก็จะไปออกทางเข้า นี่ก็คือกระบวนการของเรา เพราะฉะนั้นเรามีบุคลากร
ค่ะ
เรามีสมาชิกชมรม มากมายหลายระดับด้วยกัน จึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีคติธรรม ประจำชมรม คติธรรมประจำชีวิต ซึ่งเราได้เขียนและกำหนดไว้ว่า พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายทรงสอนพระธรรมคือความจริงตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติแบบแยกแยะอย่างมีเหตุผล ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีสติ สัมปชัญญะ ปัญญา และความไม่ประมาทอยู่เสมอ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุขและเพื่อความเจริญของท่านทั้งหลายตลอดไป ถอดใจความธรรมะ ที่มีความสำคัญนั่นก็คือ หนึ่ง สติ ความระลึกได้ สอง สัมปชัญญะ ความรู้ตัว สาม ปัญญา การพิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างมีเหตุมีผล และข้อที่สี่ ความไม่ประมาท อธิบายขยายความว่าสติคือความระลึกได้ ทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูดในการใช้ชีวิตประจำวัน ก็จำเป็นที่จะต้องมีสติ เป็นเครื่องควบคุมเป็นเครื่องร้อยลัด ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ ประการที่สองคือ สัมปชัญญะคือความรู้ตัว รู้ในสิ่งต่างๆ แยกแยะแยกแยะในสิ่งต่างๆ ให้มีเหตุมีผลตามกระบวนการหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อไปข้อที่สามคือปัญญา การใช้เหตุใช้ผลพิจารณาสิ่งต่างๆ โดยการแยกแยะให้เป็นเหตุเป็นผล ทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูดเพื่อให้ก่อเกิดประโยชน์ อย่างถาวรมั่นคงสืบต่อไป และข้อสุดท้ายข้อที่สี่ก็มีความสำคัญอีกเช่นกัน นั่นก็คือความไม่ประมาท ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตไม่ประมาทใน ทุกสิ่งทั้งปวง เพราะฉะนั้นธรรมะสี่ข้อนี้ถือว่าเป็นพื้นฐานชีวิตที่มีความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเข้าพรรษาออกพรรษาหรือเทศกาลใดๆก็ตาม ก็สามารถที่จะใช้ ธรรมะทั้งสี่ข้อนี้ คือ หนึ่ง สติ สอง สัมปชัญญะ สาม ปัญญา และข้อที่สี่ ความไม่ประมาท ได้ตลอดไป เมื่อท่านทั้งหลาย ได้ปฏิบัติศีลเป็นที่ตั้ง ได้ปฏิบัติธรรมะทั้งสี่ข้อเป็นที่ตั้ง ก็หวังว่า จะเกิดประโยชน์สูงสุดและความเป็นมงคลกับชีวิต นั่นก็คือความสุข ความเจริญ ความสำเร็จ และความสมหวังตลอดไป ขอเจริญพร
คุณผู้ชมคะอย่างที่หลวงพ่อท่านได้ให้พรไว้นะคะ ก็คือในการที่จะดำเนินชีวิตในทุกๆวันให้มีความสุข ก็คือสติ สัมปชัญญะ ปัญญา และก็ความไม่ประมาท ซึ่งคุณผู้ชมสามารถนำมาใช้ดำเนินชีวิตได้ในทุกๆวันเลยค่ะ ไม่แค่เพียงเฉพาะในช่วงวันเข้าพรรษาเท่านั้นนะคะ ซึ่งถ้านำหลักธรรมที่ท่านได้มอบให้ไว้ เชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะใช้ชีวิตในทุกๆวันได้อย่างมีความสุข แล้วก็สมหวังเหมือนกับที่เรามาที่วัดกลางบางพระหลวงพ่อสมหวังแห่งนี้นะคะ
เจริญพร
วันนี้กราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากๆนะคะ
เจริญพร เจริญพร สาธุ
ค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมมากราบขอพรหลวงพ่อสมหวังแล้วนะคะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมคงจะมีความสุขสมหวังที่ได้ชมรายการเที่ยวทางธรรมของเราด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกับรายการเที่ยวทางธรรมได้ใหม่ทุกวันจันทร์นะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งทาง ที วี ไฟว์ เอช ดี ดูช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า ค่ะ และสามารถรับชมช่องทางออนไลน์ได้นะคะ ทั้ง Facebook YouTube และติดตาม ที วี ไฟว์ เอช ดี ONLINE ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ วันนี้ส้มลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ